ทำอะไรอยู่อีกอะ
มา หนูจะเอาแล้วนะคะ โอเค
เราเริ่มต้นท่านต้องยืนไหมต้องยืนกันดู
ยืนค่ะอาจารย์ของท่านจะยืนค่ะ
เอายืนเอา
แต่ของหนูหนูจะไปกดก็คือหนูจะนั่งเก้าอี้กดเนาะมันจะมีเก้าอี้กดกับยืนนะยืนแล้วถือไม้นะอาจารย์ครับจะมีไม้เนาะ
เอาเอาเอา
โอเคนะคะเดี๋ยวท่านต้องไปเช็คเนาะโอเคนะคะ กราบสวัสดีค่ะกราบสวัสดีท่าน
ถือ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 ได้ไหม
ถือก็ได้ค่ะกราบสวัสดีท่านผู้ทรงคุณวุฒิทุกท่านแล้วก็ นักวิชาการทุกท่านนะคะที่มาร่วมนำเสนอผลงานทางวิชาการในระดับชาติราชมงคลครั้งที่ สิบเอ็ด นี้แล้วก็เป็นเวทีอันทรงเกียรติแห่งนี้นะคะดิฉันดร yasothara สิริภาประภากรแล้วก็พระกิติศักดิ์ทองปุ้มแล้วก็พระธีรล้านนะคะ
เราต้องเจริญพรเจริญพรญาติโยม
ได้ ได้มานำเสนอนะคะงานวิชาการครั้งนี้ก็คือการที่เราได้ศึกษาความเชื่อและสัญลักษณ์ในพิธีกรรมแกลมอของชาวไทยกุยนะคะซึ่งวัตถุประสงค์ก็คือเราศึกษาความเชื่อและพิธีกรรมแกลมอนะคะวัตถุประสงค์ตัวที่สองเราศึกษา สัญลักษณ์ที่ปรากฏในพิธีกรรมแกลมอแล้วก็ตัวที่สามเราศึกษาคติคำสอนนะคะที่ปรากฏในสัญลักษณ์ของพิธีกรรมแกลมอของกลุ่มชนชาวไทยกุยนะคะซึ่งขอบเขตการศึกษาในด้านของเอกสารเนี่ยนะคะเราศึกษาจาก
มาเยอะ
งานวิจัยหนังสือบทความทางวิชาการและก็สิ่งตีพิมพ์ที่เชื่อถือได้ในเขตพื้นที่เราศึกษาในเขตพื้นที่ของ บ้านหม่อนไหมพัฒนานะคะตำบลเจนแวนอำเภอศรีนรงค์จังหวัดสุรินทร์นะคะซึ่งกลุ่ม ที่เราใช้ในการ เก็บรวบรวมข้อมูลในครั้งนี้นะคะเรามีนักปราชญ์นะคะแล้วก็ผู้นำชุมชนนะคะแล้วก็ผู้ประกอบพิธีกรรมตลอดจนถึงพระสงฆ์แล้วก็ประชาชนทั่วไปนะคะแล้วก็วิธีดำเนินการศึกษาของเรานั้นเราได้ลงศึกษาบริบทพื้นที่นะคะเป็นที่เรียบร้อยแล้วก็มีการสัมภาษณ์แบบเจาะลึกตลอดจนถึงมีโครงสร้างในการจัด focus group นะคะซึ่งเราจะใส่ภาพ focus group ลงไปให้ทุกท่านได้เห็นนะคะฉะนั้นผลการศึกษาในวัตถุประสงค์ตัวที่หนึ่งนี้นะคะพระอาจารย์กิติศักดิ์จะเป็นผู้นำเสนอค่ะกราบเรียนเชิญได้ค่ะ
เจริญพร ด็อกเตอร์และ แขกท่านที่ได้มาร่วมฟังการ วิจัยผลการวิจัยและบรรยายอาตมาในวันนี้ ผลการวิจัยความเชื่อและพิธีกรรมแกนมอของ ชนชาติกุย เป็นประเพณีและพิธีกรรม ที่สืบทอดและปฏิบัติ สืบกันมาตั้งแต่สมัยโบราณซึ่งประเพณีนี้ ชาวบ้านบ้านใหม่พัฒนาตำบลเจียงแวนอำเภอศรีนรงค์ อะไรวะ
ค่ะ
ยังไม่ได้อ่าน
แกลมอคืออะไรอ่ะพูดไปก่อนนะตรงนี้นะคะ
ก็ยังไม่ได้อ่านเนี่ย
อ่ะแกลมอคืออะไรครับพระอาจารย์พิธีกรรมแกลมอเป็นภาษากุยใช่ไหมคะ
เป็นภาษากุยครับ
แกลแปลว่าเล่น
เล่น
ค่ะมอคือ อ่ามอก็คือวิญญาณบรรพบุรุษที่มาสื่อสารกับผู้ที่เข้าอยู่ในพิธีกรรมนี่เองนะคะในลักษณะของพิธีกรรมเป็นอย่างไร
ความเชื่อเกี่ยวกับภูตผีวิญญาณที่ทางบรรพบุรุษได้มีความเชื่อมาตั้งแต่ก่อน
อืม
ซึ่งก็ได้ตกทอดมาจนถึงรุ่นลูกรุ่นหลานได้ประพฤติปฏิบัติกัน
เป็นต้นนะคะ ต่อไปนะคะก็จะเป็นสัญลักษณ์ในพิธีกรรมแกนมอของกลุ่มชุมชนไทยกุยนะคะ
ขอเจริญพรญาติโยมนักวิชาการทุกท่าน สัญลักษณ์ที่ปรากฏอาตมาภาพจะมาอธิบายเกี่ยวกับสัญลักษณ์เกี่ยวกับพิธีกรรมการแกนมอของชุมชนชาวไทยกุยของบ้านหนองใหม่พัฒนา ซึ่ง ในภาพนะครับมันจะมีลักษณะว่า สัญลักษณ์แต่ละตัวเนี่ยมันหมายถึงอะไร อย่างเช่นตัวอย่างอันแรกก็เป็นพวกช้างดาบม้านะครับ แล้วก็จะมีในส่วนของกลุ่มการเล่นละเล่นแกลโม ต่อมาก็จะเป็นพวกธนูพวกดาบ แล้วก็มีส่วนของผ้ามงผ้าไหมในที่นี้นะครับ สัญลักษณ์ในตรงนี้ก็จะมีความหมายบ่งบอกถึง เรื่องเรื่องคติธรรม และการทำและการอยู่การการมีความเป็นอยู่เป็นเป็นอยู่อยู่สุขของคนชุมชนนะครับ อย่าง อันดับแรกที่จะอธิบายก็คือสัญลักษณ์เกี่ยวกับช้างและม้า ช้างนี่ถือว่าเป็นสัตว์มงคลชนิดหนึ่งที่อยู่กับคนชุมชนชาวกุยมาตั้งแต่อดีตกาลนะครับ ซึ่ง ถ้าดูไปดูมาตั้งแต่อดีตถึงปัจจุบันนี้ช้างกับชุมชนเนี่ยมันจะแยกจากกันออกไม่ได้ สัญลักษณ์ของมันก็คือช้างเนี่ยจะเป็นตัวที่เป็นการสร้างบารมี เปรียบเทียบเหมือนว่าเป็นผู้มีทรงอำนาจมีพลัง ชุมชนชาวกุยก็เลยมีความรู้สึกว่ามีเกิดความผูกพัน ถึงเอาช้างเอาอะไรมาเป็นสัญลักษณ์ในการเล่นมอ สัญลักษณ์ตัวต่อไปคือเป็นโมงโมงนี่เป็นสัญลักษณ์เกี่ยวกับเรื่องการตีให้มันเป็นเสียงสัญญาณ ซึ่งจะบ่งบอกถึงสัญลักษณ์การสื่อถึง
วิญญาณบรรพบุรุษ
วิญญาณวิญญาณของอดีตบรรพบุรุษและปัจจุบัน ด้านคำสอนของโมงก็คือมันเป็นการบอกว่า เอ่อเป็นคลื่นเสียงที่ตนเองรักษาความยั่งยืนและมีสติให้มีสติสัมปชัญญะตลอดไป ต่อไปก็คือเรื่องเกี่ยวกับไม้และพายเรือเรือเรือและไม้พายเรือและไม้พายนี่เปรียบเสมือนเป็นพาหนะของของมนุษย์เรานะครับ ก็คือในคำสอนก็จะบอกว่าเป็น ที่ใช้ ในเกี่ยวกับความพยายามการต่อสู้การดิ้นรน ซึ่ง ถ้าเราไม่มีอุปกรณ์เรื่องพวกนี้ การที่จะเราใฝ่คว้าหาความรู้หรือจะปีนไปไปข้างหน้ามันก็จะยาก เพราะฉะนั้นเรือกับไม้พายก็เปรียบเสมือนว่าเป็น วิถีชีวิตของชุมชนชาวกุยที่มันขาดจากกันไม่ได้นะครับ ส่วนลูกธนู ธนูกับลูกศรก็คือ ถ้าพอนำมองตามหลักก็คือมันเป็นสัญลักษณ์เกี่ยวกับการใช้ในการล่าสัตว์หรือว่าเป็นการ ทำมาหากิน เพราะมันเกี่ยวกับเรื่อง ความเป็นอยู่การคงชีพนะครับ จากคำสอนให้เปรียบเทียบลูกธนูก็คือคือคือเรื่องความความซื่อความตรง ก็คือลักษณะใช้ โสรจักรก็คือความซื่อ ธนูกับลูกศรก็ไม่ได้แตกต่างกัน อันนี้ก็คือเป็นบ่งบอกของวิถีชีวิตของชาวกุยกับสัญลักษณ์ที่ใช้ในสอนสอนในใช้ในเรื่องเกี่ยวกับการแกนโมนะครับ ส่วนเรื่องไข่ไก่ไข่ไก่นี่เป็นการสื่อสารระหว่างมนุษย์กับวิญญาณจากคำสอนคติที่ชาวไทยกุย ได้ปรากฏไว้ในครั้งก็คือเกี่ยวกับเรื่องความเชื่อเชื่อในการสื่อสารถึงอำนาจอำนาจที่จะสื่อจากคนชาวกุยไปสู่ถึงคนชุมชน คำสอนนี้ก็หมายถึงว่าเกิดจากความตายตายแล้วจะไปไหนเมื่อมีอะไรที่พอจะ ทำได้บ้างนะครับก็คือเรื่องไข่อย่างเช่นเอามาดูว่า เสียงทายว่ามันมีอะไรเกิดขึ้นคติก็คือใช้เป็นเครื่องมือสื่อสารถึงดวงวิญญาณของบรรพบุรุษ ดอกไม้ธูปเทียนอันนี้ก็เป็นคำสอนที่ที่พวกเราก็เห็นอยู่แล้วว่ามันเป็นเกี่ยวกับเรื่องมารยาทเรื่องความอยู่ความเป็นการการอ่อนน้อมถ่อมตนการมีสัมมาคารวะนะครับซึ่งไอ้ตัวนี้มันขาดไม่ได้คือธูปเทียนดอกไม้สุดท้ายก็เป็นข้าวสารข้าวสารเป็น ตัวสำคัญก็คือเป็นบ่งบอกถึง หลักปัจจัยก็คือทุกคนต้องมีความเป็นอยู่ ปัจจัยสี่ก็คืออาหารซึ่งข้าวสารเนี่ยจะเป็นตัวแทนเกี่ยวกับคติธรรมที่บอกว่าเป็นเครื่องบูชาในสิ่งที่ตนเคารพและบูชา ด้ายประคำเป็นเป็นสื่อที่เกี่ยวกับคนเลี้ยงช้างที่มันเกี่ยวพันกันจะแบ่งออกเป็นสองลักษณะลักษณะที่หนึ่งก็คือคนแกนโมชาวกุยเนี่ยจะมีครูโดยจะมีประกำช้างเป็นตัวสัญลักษณ์ที่จะนำมาใช้ลักษณะที่สองก็คือมักจะใช้พิธีกรรม ตัวนี้ก็คือ นำไปใช้ในกรณีเวลาจะมีการทำอะไรเสร็จปุ๊บก็จะมีการเอาด้ายไปผูกในในแขนสำหรับคนที่มาที่มานะครับหรือจะใช้ในกรณีที่เกี่ยวกับเรื่องความกตัญญูกตเวทีหรือเป็นการรักษาคำพูดของผู้ที่มีมีการรักษาโดยการใช้เกียนโมนะครับสุดท้ายก็คือ ชุดของชาวไทยกุยนี่จะมีสัญลักษณ์ก็คือจะเป็นผ้าไหมซึ่งจะเป็นลายสวยมีที่เดียวของไทยก็คืออาจจะเป็นลายสมอลายละเวียหรือลายดอกพิกุลลายหน้าขอ ถ้าตามมองตามภาพก็คือมันจะมีคำแปลคำสอนที่จะปรากฏขึ้นใน ผืนผ้าไหมก็แสดงถึงความเป็นมงคลและมารยาททางสังคมของของชุมชนที่จะมีการปฏิบัติต่อกัน หวีแป้งน้ำหอมกระจกจะเป็นเครื่องแสดงถึงความอุดมสมบูรณ์ หมายถึงว่ามองดูแล้วนี่บ้านเรามีอะไรมีอาหารการกินดีไหมสุขภาพจิตดีไหมร่างกายแข็งแรงไหมเกี่ยวกับเรื่องคำสอนก็จะเป็นการให้เรารู้จักประมาณตนว่าให้ยึดตนสร้างในสิ่งที่ดีงามให้มีความเป็นอยู่พูดจาให้ไพเราะซึ่งจะมีต้องมีพวกเราต้องมีสติสัมปชัญญะตลอดไปนะครับและอีกอย่างก็คือเป็นที่พึ่งทางใจสำหรับคนชุมชนของชาวกุย
โอเค
สุดท้ายก็คือกระโจมขันเรียกขวัญคำสอนที่ปรากฏก็คือมันเป็นระบบเชิงโครงสร้างของความเชื่อที่มีต่อร่างกายจิตใจและวิญญาณซึ่งมีการสัมพันธ์กันระหว่างเชื่อมกันระหว่างสื่อสารระหว่างมนุษย์และอำนาจที่เรียกว่าขวัญ
Yes.
ส่วนคำสอนก็คืออย่าประมาทให้ยึดตนว่าทางที่ดีให้บังคับพูดคำจาต้องมีความซื่อสัตย์สุจริตและซื่อตรง เหล้าบายสีข้าวตอกดอกไม้อันนี้ก็สำคัญนะครับอย่างเช่น เหล้าเนี่ยจะสื่อสารถึงอะไรถึงเวลาในกรณีชาวบ้านชาวกุยจะมีการเทน้ำลงไปเสร็จปุ๊บก็เป็นการสื่อถึงวิญญาณจะเรียกวิญญาณให้ชุมชนมาเออมารับดื่มน้ำตรงนี้ไปนะอันนี้เป็นน้ำน้ำบริสุทธิ์น้ำอมฤตเรื่องคติท้องถิ่นก็คือมันก็แสดงถึงความงดงามความสวยงามของของชุมชนในชนชาวกุยซึ่งคำสอนก็จะปรากฏถึงในระบบเชิงโครงสร้างของความเชื่อที่มีต่อร่างกายและจิตใจ
โอเคนะคะก็จะเป็นการสุดท้ายก็จะเป็นการวิเคราะห์นะคะพิธีกรรมแกะหมอที่เป็นระบบสายสัมพันธ์ของชุมชนชาวไทยกุยซึ่งมีทั้งหมดประมาณแปดด้านด้วยกันก็คือด้านศาสนานะคะด้านข้อกล่าวความประพฤติบทบาทการรักษาการศึกษาแล้วก็ตลอดจนถึงการสื่อสารแล้วก็เศรษฐกิจนะคะการเมืองการปกครองสังคมและก็วัฒนธรรมนะคะซึ่งประโยชน์ของการนำไปใช้ได้ได้ได้แล้วก็ประโยชน์ประโยชน์ในการศึกษานะคะในเรื่องเหล่านี้นะคะฉะนั้นขอจบการนำเสนอแต่เพียงเท่านี้ค่ะสวัสดีค่ะ
เจริญพร